ลูกเห็บ ไม่เคยเห็นกับตาเลย ครั้งแรกในชีวิต ลูกเห็บตก โอ้ ลูกเห็บตก Yeah, this is a good decision, Julie. ลูกเห็บ ฝนลูกเห็บ เต็มเลย Look at that. My God. I have never seen this in my whole life.
5 นาทีหลังจากที่พายุลูกเห็บลง แดดก็ออกทันที ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำ เออ พระอินทร์ที่นี่ทำงานแปลกๆนะคะ